สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุภูสุคนมาพอกับผมเก้าคนเดิมครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่สุดประจิมที่ริมเมยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมตลาดริมเมยกันเป็นจังไดแน่ตามไปครับพี่น้องตามไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ เป็นตลาดริมเมยนะครับตลาดริมเมยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับเนาะเป็นริมชายแดนนะครับ ตรงสุดประจิมที่ริมเมยของเรานะครับเนาะพี่น้องกสิภาพเบื้องว่าทางในมีเขาขายอีหยังจังไหนกันแน่ ตามมาครับผมพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับเนาะ สุดประจิมที่ริมเมยนะครับ ตามมา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นร้านขายของนะครับ ครับทางในของเรา จะมีขายของทั่วๆไปทุกอย่าง นะครับเนาะ มีเบิร์ดจูเนียร์ซุยซิงทุกอย่างที่อย่างนะครับพี่น้อง เนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศในตลาดนะพี่น้องเนาะ
ไม่มีลูกไม่มีเต้า
จะเป็นขายของ นะครับอันนี้ก็จะมีหม้อเครื่องมือทุกอย่างเดินป่า ยังก็มีครับพี่น้องบ่พัดลมเครื่องใส่ กระเป๋านาฬิกาแว่นตามีเบิร์ด พี่น้อง ภาพบรรยากาศนะครับเนาะนี่คือภายในตลาดของเรา ก็มีเป็นสบู่นะครับอันนี้ของ
ขนมของฝากไหมคะเลือกดูได้เลยนะจ๊ะ
นะครับนะ นี่จะเป็นตลาดของฝากนะครับ
มีขนมมีชานมค่ะคุณพี่ร้านเดียวกันเลยนะคะขนมนำเข้าเพียบเลยจ้าหวังราศีทองกวาฉาโตโตชาเข้าใหม่
มีขนม นะครับ นะครับมีขนมเป็นขนม มีเสื้อผ้าก็มีพี่น้อง นี่เห็นไหมนี่มาพม่ามองนี้ก็ต้องนี่ครับพี่น้องเพชรพลอยเคลื่อนว่าซุ่ม อันยกนะครับยกซุ่มยกซุ่มแหวนซุ่มสอยนะครับพี่น้อง เป็นของฝากกันได้นะครับเนาะผู้ใดมาก็ซื้อไปฝากกันได้นะครับเนาะมาเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดสนใจ มีหลากหลายแบบ นะครับพี่น้อง ตามเบิ่งพาเบิ่งนะว่าสิมีหลากหลายร้านมาเบิ่งหลายๆแนวหลายแบบได้พี่น้องนะครับนะ ครับ นะ ก็จะเป็นหลากหลายเลยครับพี่น้องส่วนใหญ่หม้องนี้ก็สิหลายคือเรื่องเกี่ยวกับหยกพม่านะครับเนาะ สิเป็น สีของสิริมงคล บางคนใส่สิริมงคล ได้เนาะเป็นของฝากได้ไผมาหาของฝาก พอจะเป็นพวกสมุนไพรพวกสบู่พวกของฝากมีเบิดเลยครับ แป้งหน้าค่าเพิ่น แป้งหน้าค่านะครับเนาะ มีหลายแบบนะครับพี่น้อง นะครับ มันก็สิมี
มาทางนี้มาแม่สายมือมา
แล้วก็จะเป็นร้านขาย นะครับ มันก็สิเป็นหลากหลายสำหรับพี่น้องเนี่ยผมจะพาเบิ่งบรรยากาศภายในของเฮา ว่ามีจังไดแหน่ภาพรวมๆคร่าวๆให้นะพี่น้อง ไปว่างๆก็สิได้แวะมาเบิ่งมานี่ได้นะครับเนาะมันจะเป็นพวกเงินแท้ยกแท้นั่นแหละครับพี่น้องเป็นยก มีหลากหลายแบบนะครับเขาจะมีสารพัดเลยเฮ็ดเป็นสร้อยเฮ็ดเป็นแหวนเฮ็ดเป็นหยังได้เบิด หรือจะเป็นขนมก็มีนะพี่น้อง ขนม มาร้านขนมของฝากเอาซื้อมาฝากได้มีซูแนวหลายอย่างหลายแนวนะพี่น้อง เห็นไหม เห็นไหมนี่ก็เป็นยกคือกันนะครับเนาะสังเกตว่าเขาที่เรียนมายางมา ก็สิมีร้านยกก็เยอะนะครับมาเสื้อผ้าก็มีครับพี่น้อง พวกเสื้อผ้า อัน ชนเผ่าหรือท้องถิ่นของคนท้องถิ่นมีเบิดเลยครับมีหลากหลายแบบ นะครับย่างไปก็สิพ้อเห็นบ่สังเกตว่าย่างมานี่ก็เจอหลายร้านนะครับพี่น้องเป็นร้านยก เขาจะเป็นสำหรับยกสิริมงคลซื้อฝากซื้อ อัน ไว้บ้านไว้โต๊ะทำงานไว้หยังได้เบิดเลยครับเป็นสิริมงคลเบิดเลยครับบ่มีให้เบิ่งหลากหลายเลยพี่น้อง เห็นบ่มันก็สิเป็น จัดประดับประดาราคามีหลากหลาย หรือไผสิชอบ นะครับเป็นอุ้ยหลายอย่างพี่น้อง งามหูงามตามานี่มีเบิดเลย นี่บรรยากาศให้เบิ่งรอบๆพี่น้องเนาะ สิเป็นร้าน หรือสิเป็นพวก ขันโตกพวกไม้พวก หยังมีหลายอย่าง ครับพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใดมักอยากได้ขันโตกกันบ่ครับมีเบิดมีหลากหลายแบบใส่น้อยใส่ใหญ่ เนาะพี่น้อง ชุด ชาวเขาก็มี ทุกอย่างโอ้หลายอย่างพี่น้องเลย เนาะ มีให้เบิ่งสิพาเบิ่งร้านไม้สลักพี่น้อง มันสิมีแกะเป็นสลัก เป็นไม้เป็นปูน มีเบิดเลยครับพี่น้องว่าเป็น ขุดเอ้ามีทุกอย่างมีทุกแบบ ใครสนใจก็มาได้ครับ ตลาดริมเมยนะครับเด้อพี่น้องก็เชิญชวน มาเที่ยวมา ซื้อของฝากมาไหว้พระนะครับเนาะมันก็สิมี เป็นแบบแกะสลักไม้นะครับ มีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับมีหลายแบบให้เลือก มีหลายแบบให้เลือกก็ลองมาเบิ่งได้นะครับเนาะ อาจจะพายางเบิ่งต่อครับพี่น้องเบิ่ง นะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางในนะครับเนาะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยก พวกยกพวกสร้อยแหวนก็สิหลาย มีให้พี่น้องได้เลือกเบิ่งหลายกำไลยกก็มีเห็นไหมครับกำไลยก ครับสังเกตว่ากำไลยกก็จะมีหลากหลายสีพี่น้องหลากหลายสีมีหลายแบบ ครับ นะครับไอ้หยกแต่ละสีมันต่างกันไงครับไอ้ที่หยก
ครับ มันจะมีแบบเขียวจักรพรรดิเนี่ยอย่างนี้นี่มันจะเป็นอาเกตครับ ถ้าหยกนี่มันต้องเป็นสีนะครับ อันนี้เขาเรียกอาเกตครับ
อ๋อ อ๋อเรียกอาเกต
อาเกตไม่ใช่หยกครับ ถ้าหยกนี่มันจะอยู่ด้านนี้
อ๋อหยกอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อนี่คือหยก
ถ้าหยกนี่หยกอันนั้นเป็นอาเกตครับ
อ๋อนี่คือหยก แล้วมันต่างกันครับอาเกตกับหยกครับ
หยกนี่มันจะน้ำหนักจะเยอะกว่าอาเกต
มันเป็นพวกแร่เหมือนกันไหมครับหรือว่าเป็นแนวประมาณไหน
มันเป็น เนื้อหินเหมือนกันแต่ว่านี่จะเป็นเนื้อหินหยก
เนื้อหินเหมือนกัน
อันนี้เป็นเนื้อหินอาเกต
อ๋อเนื้อหินอาเกตมันจะมีสีหลากหลายถ้าเป็นหยกจะเป็นสี
ใช่ใช่ จะสีประมาณเนี้ยครับ
โทนประมาณนี้อ๋อ โอเคขอบคุณครับเห็นไหม เป็นความรู้ไหมพี่น้องบ่หยกกับอาเกตเนาะ <laughs> นี่ให้เบิ่งใช่ไหมพี่น้อง อ่ะเห็นป่ะมีให้เลือกหลาย มีหลายแบบให้เลือกนะครับพี่น้องเบิ่ง นี่ก็จะเป็นกรอบรูปจะมีข้างใน เป็น ให้เบิ่งหลายอย่างพี่น้องย่างตามมาเบิ่งเด้อ เด้อเห็นบ่เสื้อผ้า มันจะเป็นดอกไม้ก็มีดอกไม้ช่อดอกไม้นะครับ ก็มีนะครับ มีหลายอย่างเลยเนาะ เสื้อผ้า ส่วนใหญ่กะ มันก็สิมีให้พี่น้องได้มาท่องเที่ยวมาซื้อของมา มีของอย่างของเล่นก็มีครับพี่น้องบ่ของเล่น นะ ของเล่นก็มีเห็นบ่พวกของเล่นมีสารพัดอย่างเลยพี่น้อง ถูกๆบ่แพงนะทุกน้องถูกๆนะเป็นของใส่ของเดินป่ากระเป๋าเห็นบ่ มีทุกอย่างครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีของเดินป่าก็มีนะครับเนาะของเล่นของฝากขนม มีเบิดเลยเห็นบ่ แล้วก็แวะมาเที่ยวน้ำกันเด้อ แม้กระทั่ง gift shop มีทุกอย่างครับพี่น้องอยู่ในนี้หลายกว้างหลาย หลายอย่างหลายแนวนะครับเนาะ มาผ้าห่มก็มี นี่พาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวน้ำกันนะครับเนาะตลาดริมเมยของเฮา เดี๋ยวลองเบิ่งซอยนี้นะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็น ทางนี้ก็สิส่วนใหญ่สิเป็นทางยกทาง กำไลสร้อยแหวนนะครับทางนี้แถบนี้ นะ นี่ มียาดมนะครับยาดมสมุนไพรหอมนี่ของเขาแนะนำนะครับเนาะ ยาดมพม่าเขาเอิ่นแล้วก็นี้ว่าสังเกตสิมีว่าอะไรเขาเอิ่นว่าแป้งธนาคารแม่นบ่ครับถ้าเอิ่นบ่จำบ่ผิดเนาะตัวนี้เนาะถ้าเขาจะถ้ามีกินหลายกินให้เลือกนะครับเนาะ ซื้อถ้า โอ้หูฉลามก็มีพี่น้องหูฉลาม นะ บรรยากาศ นี่ก็เป็น บรรยากาศบางส่วนนะครับพี่น้องให้พี่น้องได้ ชมนะครับเนาะจังใดกะ ผมฝากพี่น้องติดตามอีกเทียนึงนะครับมาวิทยุลำโพงเครื่องเสียงมีเบิร์ดนะพี่น้องนะมาเครื่องใช้ไฟฟ้ายังมีเบิร์ด นะจังใดกะฝากพี่ฝากน้องติดตามและตามเด้อครับเด้อ พี่น้องแล้วสิพอกัน เดี๋ยวพอกันในอนาคตครับสวัสดีครับ